ปลากัน อื้อหือ มันขาวกว่าว่ะ
กูพาไม่ดีเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงหน้าเต็มหลังยิบหายเลย เฮ้ยอย่าให้มันนั่นมาก
การเล่นของแพงด้วย
30ขายไหมเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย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  ไม่เล็กนะจ๊ะ